สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตชีวิตของน้องไมโลนะคะ จากลูกแมวจรบนหลังคาบ้านนะคะ สู่การเป็นแมวบ้านอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ตอนนี้น้องก็มีความสุขมาก กินแล้วก็นอนแล้วก็เล่นเนี่ยแหละค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูภารกิจกิจวัตรประจำวันของเขาแล้วกันนะคะ ไปค่ะ มุมนี้ก็จะถือว่าเป็นมุมโปรดของเขาเลยนะคะ ก็จะเล่นอยู่คนเดียวตรงนี้นะคะ
เสือใหญ่ แกล้งน้องทำไมอ่ะ
ได้พาไปทำวัคซีนมาแล้วนะคะ ก็ตามรายละเอียดนี้เลยนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะไปฉีดพิษสุนัขบ้าอีกทีนะ ไมโลก็มีเล่มเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เหมือนพี่ๆเขาแล้วมันเป็นยังไง ลูบตัวแล้วต้องกินอ่ะ ฮะ กินทั้งวันจะอ้วนไปหมดแล้วเนี่ย อ้วนไปหมดแล้วเนี่ย ลูบตัวต้องกิน ลูบตัวต้องกินเนี่ย ฮะ ไมโล ไมโล ไม่กินได้ไหม ไม่กินได้ไหม ไม่กินได้ <laughs> ไม่กินได้ไหม ลูบตัวต้องกิน ลูบตัวแล้วต้องกินเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ที่เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ จากวันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ จนวันนี้ก็ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ เริ่มเล่นแล้วนะคะ
เล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยไมโลเล่นเลย
นอน เล่นเสร็จก็นอนเลย นอนให้หลับเลย รู้ไหมครับ หัน หันหน้าหนี หันหน้าหนี นี่น้ำหนัก สามกิโลแล้วนะคะ หมอบอกสุขภาพแข็งแรงดี อ้วนท้วน อ้วนสิ จับก็กิน จับก็กิน ก็ยังไม่เข้าหาแม่นะคะ ก็คือ แต่ถ้าอุ้มมาเงี้ย ก็จะโซบอยู่บนตักบนอกนะคะ แต่ว่าให้เดินเข้าหาเองยังไม่เดินนะคะ ยังเขินๆอยู่มั้ง ส่วนเรื่องกินนี่คือกินเก่งมาก เห็นพี่ๆเขากินอะไรก็อยากจะแจมด้วยร้องอยากจะกินด้วย ก็ต้องแบ่งให้เขากินด้วยนะ ถึงได้อ้วนอย่างนี้ถ้าทางโตขึ้นจะตัวใหญ่เนี่ย ปล่อยให้เขาเล่นอิสระไปตามสบายเลยนะคะ ส่วนพี่ๆก็คงขึ้นไปอยู่ข้างบนค่ะ ไปส่องนกไปนอนหลับกันอยู่ข้างบนนะคะ เจ้านี่เขาก็เลยแบบยังไม่ห่างแม่ค่ะ คือเล่นยังไงก็ยังอยู่ในสายตาแม่อยู่นะคะ
ไมโล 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 ทำอะไร เสือใหญ่ เสือใหญ่ สาวน้อยหน้าดำ สาวน้อยหน้าดำเบานี่ ไมโลเป็นไงล่ะลูก จะเอาอะไร ไมโลจะเอาอะไร เฉาก๊วยไม่นั่งส่องนกเหรอ นั่งส่องนกเหรอ อ่ะบาวนี่มาช่วยอีกคนหนึ่ง เด็กหน้าดำทำอะไรคะ เล่นกล่องเหรอ เฉาก๊วยเสือใหญ่ เล่นกันจนเหนื่อยแล้วใช่ไหม โอ้ยเฉาก๊วยหมดแรงแล้วลูกเอานอนนอนนอนพักผ่อนไป แหมเป็นไง หลบมานอนเลยเหรอลูกฮะ หลบมานอนสบายเลยเหรอ ที่นี่ไม่ร้อนเหรอลูก หืม ร้อนเปล่า นอนพักผ่อนนอนพักผ่อน ไหนดูสิ อ้วนแล้วเนี่ย เอากินอีกแล้ว